โอ้ย อย่าเสียยางไว้ก่อน
ต้มเนื้อ
สารวัตรอยู่ตัวเฮ็ดแล้วเจ้าคือบ่สาธิตวิธีเก็บ
โอ้
แบบนี้มันบ่ได้เด้
บ่ได้น้ำ บ่ได้น้ำ
ถูกแล้ว ถูกแล้ว คุณต่อได้ไหม
จะตอน
ว่ามันถือของท่อนอยู่บ่เนาะ
เนี่ย
อันนี้ก้อยเนาะ ก้อยเนาะ นี่เนาะ นี่อูเพียเด้อนี่ อูเพีย อูเพีย แจ่วขมๆ แจ่วขมๆ ว้า นี่มีผักพร้อม มีผักพร้อม
โอ้ ผักเด้
ผักพร้อม มีผักพร้อม
นี่เด้
โอ้ย เดี๋ยวเอาไปคืนก่อนวะ
บ่ เอาไว้ให้ละ นั่นน่ะ
โอ้ย มีสอง
เอ้ย อันนี้เฮ็ดใหม่ติ เฮ็ดหยัง
ลืมใส่ผัก
ลืมใส่ผัก
อ๋อ ลืมใส่ผักครับ ลืมใส่ผัก โอ้ย ผมยอมกินแต่เนื้อแหละ
ใส่ผัก
นี่ละ พอดีแหละ เขียวๆ ก้นพอเลย
ฮะ โอ้ย จ้อย บ่อยากออกกล้องไงจ้อย
ผู้บอกกันตัก ตักอย่างเดียววะ
นั่นละ ผักอีเลียดเขียวๆ แล้วพอดีแล้ว
โอ้ หอมเนาะ ใส่ผักอีเลิศหอม
เอาอันนี้มันก็งามอยู่เด้อแบบนี้
งามไหมฮะ
โอ้ งามอยู่
ใช่แน่วะฮะ
อันนี้ซอยอย่างเงี้ย
บาด
เป็นปูแล้วครับ อันนี้มันเป็นต้ม
บอกไป ไปเอาหลายจริง หลายจริง
หญ้ามันขึ้นแล้วฮะ
อันต้นไม้อยู่หั้น เดี๋ยวจะเอารอน้ำไปใส่ไปเผาถ่านนั่นน่ะ
โอ้ย เสิร์ฟไปเด้
เอาไปรอด
อีเจาะ
เอามา มา มา มา
เอามา มา มา มากินนำกัน มากินนำกัน
ต้นนั้นที่ตัดด้วยเพราะมันเป็นแมง
มาครับ มา มา มา
โอ้ย จังได๋นู่นนี่นะก็ปิดปุ่ม
นี่ละของแซ่บอีสานบ้านเฮา
กันนี่ตาย เข้าแล้วเอาเข้า
มีอีกแล้ว เบิดเมืองมันความนัว
ตรงนั้นก็มีท่อนตรงนู้นก็มี ไม้มะขามใหญ่กว่า
เอาเลยเนาะนี่เนาะ
เอาเลย เอาเลย โอ้
เข้ากันแล้วมัน
โอ้ย แม่ข่อยบัดนี้
จะแซ่บ
เนี่ยจะมีที่ทอดตีนเลยเนี่ย
บ่ได้ใส่ลูกโดดวะ
โอ้ย ก็บรรยายไปได้เถิดเว้ย
กลับเอา
ฮะ เอาเว้าแน่เนาะ นี่เดี๋ยวมันตักเนี่ย ปาด อ่อมเนื้อ เอามา มา มา มา
เจี๊ยะ เจี๊ยะ เจี๊ยะเลยนี่
เอามา มา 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 เอาเท่านี้ก่อนเนาะ กินก่อนเนาะ